ถ้าคุณคือมนุษย์เงินเดือนที่ทุ่มเททำงานหนักเพื่อบริษัท ข้อคิดเจ็ดข้อนี้จะช่วยให้คุณฉุกคิดขึ้นได้ หนึ่ง ไม่ควรทุ่มเทเวลาให้กับบริษัทมากเกินไป จนลืมที่จะแบ่งเวลาให้กับครอบครัว คุณมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบและดูแล ซึ่งคุณทำมันได้อย่างเต็มที่ แต่เมื่อถึงเวลาเลิกงานก็ควรจะหยุดการทำงานไว้ตรงนั้น แล้วหันไปใส่ใจครอบครัว เพราะหลังจากเวลาเลิกงาน ควรเป็นเวลาที่คุณต้องทุ่มเทให้ครอบครัวของคุณบ้าง คนอื่นสามารถมาแทนตำแหน่งหน้าที่คุณได้เสมอ แต่ครอบครัวไม่มีใครสามารถมาแทนที่กันได้ สอง หากคุณต้องเจอมรสุมชีวิต หัวหน้างานหรือบริษัทของคุณ เขาคงไม่มานั่งสนใจหรือเห็นอกเห็นใจคอยช่วยเหลือคุณ ถึงจะมีก็หายากมาก แต่คนที่เป็นทุกข์ไปกับคุณด้วย คอยอยู่ข้างๆคุณมีแต่ครอบครัวของคุณเอง ดังคำที่ว่าปัญหาของบริษัทก็คือปัญหาของเรา แต่ปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของบริษัท จงเข้าใจและยอมรับให้ได้ว่ามันคือความจริง สาม ชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่งาน ชีวิตเรายังมีอีกหลายอย่างที่สำคัญ อย่างเช่นการพบเจอเพื่อนฝูง การเข้าสังคม การไปท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อน หาประสบการณ์ใหม่ๆและเปิดโลกกว้าง การออกกำลังกายดูแลตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับคนรักหรือครอบครัว สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญสำหรับชีวิตไม่แพ้เรื่องงานเลย เมื่ออยู่นอกเวลางานควรหากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้าง อย่าทุ่มเทเวลาทั้งหมดในชีวิตให้งาน เพราะบริษัทไม่สามารถคืนเวลาในชีวิตให้คุณได้ บางสิ่งบางอย่างผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยไป สี่ สำหรับคนที่ชอบทำงานล่วงเวลาเป็นประจำ เพราะงานเสร็จไม่ทันเวลา คุณอย่าคิดว่าเป็นความขยัน แต่มันคือตัวบ่งชี้ว่า คุณทำงานไม่ได้ตามเวลา การทุ่มเทให้กับงาน ไม่ได้ดูว่าคุณใช้เวลาอยู่ที่ทำงานมากแค่ไหน แต่อยู่ที่การทำงานให้เสร็จอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถใช้เวลาได้น้อยที่สุดต่างหาก คนที่ทำงานเสร็จตามเวลาได้ คือคนที่มีความสามารถที่จะบริหารงานเป็น คุณต้องแยกให้ออกว่าเวลางานคือเวลางาน เวลาเลิกงานก็ต้องพักผ่อนอยู่กับครอบครัว แบบนี้ถึงเรียกว่าเป็นคนที่จัดสรรเวลาเป็น และใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุด ห้า หากคุณมีงานเยอะมาก จนไม่สามารถทำเสร็จได้ทันตามเวลาเลิกงาน สุดท้ายก็ต้องอยู่ทำงานต่อดึกดึกดื่นดื่น ให้รู้ไว้ว่าสาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะหัวหน้างานคุณไม่มีความสามารถ และไร้ประสิทธิภาพที่จะจัดการ บริหารงานและแจกจ่ายงานไปให้ลูกน้องทำ ให้พอดีกับเวลาได้ ไม่ใช่เพราะว่าคุณไร้ความสามารถ หก งานเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมด เมื่อคุณต้องการที่จะทำงานให้หมดเร็ว เพื่อที่จะมีเวลาได้พักผ่อน และใช้เวลาอยู่กับครอบครัว คุณจึงพยายามนั่งทำงานทั้งวันทั้งคืนให้เสร็จโดยเร็ว แต่กลายเป็นว่าคุณกลับได้รับงานใหม่เข้ามาเพิ่มอีก และมันก็เป็นแบบนี้ประจำ เมื่อคุณทำงานเก่งและทำเสร็จได้เร็ว คุณก็จะได้รับงานเพิ่มอีก เป็นรางวัลตอบแทน เจ็ด หันมองดูเศรษฐกิจปัจจุบัน หลายบริษัทไปต่อไม่ไหวต้องปิดกิจการ บางคนตื่นไปทำงานตามปกติ แต่กลับพบว่าตัวเองกลายเป็นคนว่างงาน หลายแห่งเริ่มนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงาน ชีวิตเราต้องเสี่ยงกับการถูกเลิกจ้าง ดังนั้นเราจึงไม่ควรทุ่มเทเวลาและกำลังทั้งหมดทำงานจนสุดชีวิต เพื่อหวังให้บริษัทของคุณก้าวหน้า เพราะหากคุณหมดประโยชน์เมื่อไหร่ เขาก็ไม่หันกลับมามองคุณอยู่ดี เราไม่ได้บอกให้คุณไม่ทุ่มเท หรือไม่ใส่ใจกับการทำงาน การรักบริษัทและงานที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่เราไม่ควรทุ่มเทหมดทุกอย่าง ทั้งชีวิตให้กับงานอย่างเดียว เพราะสุดท้ายแล้ว งานไม่ใช่ทุกอย่างที่จะตอบโจทย์ให้กับชีวิตของเรา เราต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ถูก และทำในส่วนนั้นให้เต็มที่ในเวลาของมัน อย่าเอามาล้ำเส้นหรือแย่งเวลาของกันและกัน คนที่สามารถบริหารเวลางานกับเวลาชีวิตได้พอดีลงตัว คือคนที่มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตที่สุด หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ แอดณัฐชัยโค้ดได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ